อุ้ยได้งานง่ายแล้วเว้ยเฮ้ย ออสโลไปออสโลอีกแล้ว <laughs> เอาอีกแล้ว เอาเว้ยแม่งแจกแต้มไว้รอบนี้ งานง่ายครับไปครับ เอาออสโลก็ไปสิ รับหมดแหละ ออสโลก็ออสโลสิมาเลย จะจัดให้หมดเลยครับรอบนี้ เฮ้ยอู้เดี๋ยวเฮ้ยมันรับไกลงั้นเลยเหรอ อู้มันไปรับนู่นเลยเหรอ เอาจริงเหรอเพื่อน เพื่อนให้เรารับออสโลเลยเหรอแต่รู้สึกมันส่งใกล้นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหาตำแหน่งก่อน มันให้เราไปส่ง MS Stein รับตรงนี้ใช่ไหม เอ้ยอ๋ออยู่นี้ว่ะ เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ามีอันอื่นไหม มันวิ่งไกลยังวะ เฮ้ยมีเอ้ยอันนี้ไม่ได้ เดี๋ยว MS Stein Oslo ก็คืออันนี้เดี๋ยวมีอันอื่นหรือเปล่า เฮ้ยมีอันนี้ป่ะ อันนี้จาก ลีนา แต่เหมืองมันก็ ต้องอยู่นั้นอยู่แล้วนะมันไกลอ่ะ โออันนี้จาก ลีนา อันนี้จาก คอนสตอง อันนี้จากลีนา โอ้อันนี้ไม่เอาไกลไป เหลืออันนี้ดีวะอันนี้ก็ไกล เอานั้นแหละ จากมันมี2บริษัทอะมีลีนาแล้วก็ไอ้ นั่นอะ นี่ไงรับนี้เลยท่านี้ก็รับนี้เลย แล้วก็ไปส่งตรงเหมือง เหมืองอยู่ไหนวะเหมืองอยู่นี่ ก็ต้องออกมานี่ หรือจะไปรับที่นี่แล้วก็วิ่งมานี่ ก็ได้นะ เอาอันนี้แหละ จะได้ Explorer นี้ด้วยนะแล้วก็วิ่งมานี่ก็จบ ไป ถือโอกาส Explorer ไปเลยอุ้ยอันนี้มันอยู่ริมสุดเลยเหรอวะ เนี่ยมันมีบริษัทอันเนี่ยข้างหน้าซ้ายเราอะนะ ข้างหน้าซ้ายเราอันนี้ก็ได้ครับหรือจะไปรับอันนู้นก็ได้นะ แต่ถ้ารับอันนู้นเราก็จะได้วิ่งไป Explorer ไอ้กล้องด้วย ก็มีประโยชน์อยู่ ไป76ไมล์ <laughs> เอาหางไปด้วย76ไมล์เลย เอาครับ เพลินดี เอาไงแมน แมนเอาไงวะ เอาไงเพื่อน โอ้ยมันเลี้ยว โอเคตาเราแล้วเพื่อน อุ้ยเขาทำอีกแล้ว เข้ามอเรียกุนดาบัต ปื๊ด สมดุลดีอยู่นะ สมดุลดีเวลามันเลี้ยวมันจะไม่แกว่งรถนะมันจะคงสภาพดีครับเวลาเราเลี้ยวนะ โอ้ แม่งมี2เลนด้วยนะแคบๆเนี่ยนะ เฮ้ยป้าย นี่มันเลนจักรยานหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แคบจังวะ โอ้เอาเทรลเลอร์ห่างๆแบบหางยาวๆเข้ามาในเลนมอเตอร์ไซค์เหรอวะเนี่ยเรา เฮ้ยออสโล52เลยไป เดี๋ยวมันมีถ่ายรูป2ที่นะ ติ๊กไว้ก่อน อันนี้1ที่ครับ1ที่ แล้วก็นี้ครับ อันนี้เรา2ที่แล้วค่อยเข้าบริษัทละกัน เราจะวิ่งเป็นแบบ เป็นครึ่งวงกลมเลยนะ วิ่งไกลเหมือนกันนะรอบนี้ แต่ก็ได้ Explorer ด้วยครับ มีประโยชน์มีประโยชน์ เดี๋ยวเราอาจจะหาอีกจ็อบหนึ่งแบบ สั้นๆง่ายๆอ่ะเพื่อให้เราถอยจอด Heavy Cargo 1 อัน มันก็จะได้จบไอ้เมื่อกี้ไอ้อะไรนะ You bet I can park it อ่ะ achievement นั้นนะ เพราะเราต้องถอยอีก2รอบ ถ้ามันเป็น 90 ก็ 2 รอบก็ครบละ เอาเฮ้ยเราจะถ่ายรูปยังไงวะเนี่ย อยู่ในอุโมงค์เหรอ เฮ้ยเพื่อน ถ่ายไงเพื่อน เออ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยถ่ายรูปไงวะ เดี๋ยว เฮ้ยโอเปร่าเฮาส์ ถ่ายไงวะเนี่ย ไม่รู้อะถ่ายไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยออกไปข้างบน เผื่อจะแบบพลาดไงเผื่อมันไม่มีจะได้ถ่ายไปก่อนแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปแล้วมันไม่มีมุมถ่ายอะไรเงี้ยจะได้ ยิงไปก่อนหนึ่งดอก โอเปร่าเฮาส์อ่ะนะ แล้วเราวิ่งในอุโมงค์มันจะเห็นได้ไงวะเนี่ย ไม่มีข้างบนหรือเปล่าเนี่ย โอเปร่าเฮาส์ไอ้รอยนี่คือรอยน้ำเลย ใช่ไหมรอยน้ำอันนี้เป็นอุโมงค์แบบ จากเส้นนู้นเข้ามาด้วยนะ จุดพักรถใช่ไหมที่เราคล้ายๆแม่งเข้าพิษเลยป่ะ เปลี่ยนยางเหรอเพื่อน เนี่ยถ้าเราวิ่งมานี่ก็จะไม่เห็นโอเปร่าแล้วมันถ่ายไม่ได้แล้ว มันต้องวิ่งข้างบนว่ะ แล้วข้างบนจะวิ่งยังไงวะ โอเปร่าเฮาส์แม่งอยู่นู้นอ่ะ งงใช่ไหมอยู่ไหนวะ หรือว่าโอเปร่าเฮาส์มันแบบ มันอยู่ไอ้เส้นนั้นวะเป็นใต้ดินเหรอวะโอเปร่าเฮาส์อยู่ใต้ดิน เสียงกล้องอะไรเงี้ยนะ แปลกว่ะ ไม่แน่ใจเลยงง โอเปร่าเฮาส์อยู่ในอุโมงค์ก็เกินไป ใครมันจะไปเที่ยววะน่ะ ทำไมแถวนี้ไม่เห็นมีเส้นเหลืองเลยเพื่อน มีปะวะ แยกหน้าต้องชิดขวาแล้วครับ เนี่ยผ่าน achievement พอดีเลย ผ่าน Explorer เลโนครับ สวย แล้วก็ไปรับงาน โอ้ย ธงแดง ธงแดงนี่คืออะไรวะ ประกาศออกรบเหรอวะ มีแต่ธงขาวยอมแพ้ ธงแดงคืออะไรวะ แม่งสั่งบุก เนี่ย เข้าแล้วอันเนี้ย ขอตีวงหน่อย โอ้โห โคตรแคบเลย แม่ง แคบไปไหนอะ เฮ้ย ชน ชน โอ้โห อุตส่าห์ตีวงแล้ว นายเราไม่ให้เราตีวงเลยวะเพื่อน เราว่าเราตีแล้วนะ แม่งชนหมดเลย ชนทั้งหน้าชนทั้งหลัง โอ้โห ใครมันออกแบบทางเข้าวะเนี่ย นี่ครับ เอานี้ครับ ออสโลฮะ 9 ชั่วโมง น้ำหนัก 61,000 ครับ คอนสตอ คอนสนอ ไป ปึ้ง 62 ไมล์ครับ มี Explorer ไหม ไม่มีเลยครับ วิ่งไปปุ๊บ โอ้โห วนวนวนแล้วออกเข้านู่น Let's go วิ่งตามเส้นแนวตามแนวล้อนะ ตามแนวล้อจะได้ไม่โดนล้อ วิ่งตามแนวล้อเข้าไว้นะนาย โอ้ โอ้รถ เติมตีวงแล้วครับ ขึ้นฟุตบาท เข้าวงเวียนด้วย เอ๊ะทำไมมันเบาอย่างวะ รู้สึกมันเบาๆวะ <laughs> สแกนเนียแม่งแรงเยอะ เวลาแล้วมันเบาๆวะ แปลกๆไว้แปลกๆ เอ้ยระวัง ระวังระวัง ตีวงครับผม เสียบโพะเขาให้ สวย ธงเหลืองอะ อะไรนะเดี๋ยวมีธงแดงเดี๋ยวมีธงเหลือง มีความหมายว่ายังไง ไปครับ57ไมล์ฮะ เหยียบเลย อันนี้เป็นงานสุดท้ายของ achievement ชื่อว่า Miner นะแต่ว่า ของเรามันจะขาด Heavy Cargo จอด1รอบอ่ะ หรือเราจะทำให้ครบไปเลยถ้าครบไปเลยแล้วก็ขนอีกรอบหนึ่งนะก็ครบเลย เพราะว่าไอ้งานที่เนี่ยมันได้ Heavy Cargo ถอย90ทุกงานเลยว่ะ คือ มาเพื่อเก็บพอดีมาเพื่อเก็บ achievement พอดีเป๊ะเลย97งาน97 97เท่าไหร่วะ63 97 63แล้ว630 EXP นะ คือมันให้เราถอยจอด 1,000 ใช่ไหมนี่เราเฉพาะไอ้นี่630แล้วนะ7งานเนี้ย ล้วนๆเลยแหละแม่งได้จากไอ้นี่ล้วนๆเลย คือเราเล่นมาต้องหลายแมปอ่ะแม่งได้แค่ไหนได้แค่ประมาณ 300-400 300 กว่านะแต่ที่เนี่ย7งานนี้แหละ7งานนี้แม่งได้ต้อง630เกินครึ่ง เพราะฉะนั้นคิดว่าเราน่าจะถอยอีกสักรอบหนึ่งเว้ย รับอีกสักงานหนึ่งก็ได้ให้มัน จะได้ถอยแล้วจะได้ครบไปเลยนะ Achievement ถอยของ Heavy Cargo ดีหรือเปล่าวะ เฮ้ยแต่ก็ยังไม่ต้องรีบหรอกเพราะว่าจริงๆHeavy Cargo เราก็ยังขนไม่หมด ใช่เดี๋ยวมันต้องมีให้เราขนอีก ว่ะเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ไม่เป็นไรไม่รีบ มันจะมี achievement แบบว่าให้ขน heavy cargo 10 แบบด้วยไง แล้วพอเราขนไปเราก็ต้องถอยจอดอยู่แล้ว มันก็คงได้แน่ๆ เออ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  จะเลี้ยวตรงนี้นะเพื่อน เข้าอุโมงค์อีกแล้ว เข้าเหมืองครับ อ๋อมีปลูกต้นไม้ข้างบนถ้ำด้วยเว้ย นี่มันอาณานิคมคนแคะชัดๆบาลุกกระซอด กระซอดไอเมนู หรือว่าเราจะเจอดูลินไหม เข้ามาในนี้ เผื่อเจอราชาดูลิน โอ้โห เนี่ยมีสีเหลืองอีกแล้ว ถนนสวยนะที่นี่ กึ้งนะมัน90ทุกงานอ่ะ ไม่ต้องห่วงเลย <laughs> 90ทุกงานจริงๆ You bet I can park it อ่ะเนี่ย9763 630ประสบการณ์จากไอ้นี่ achievement อันนี้ล้วนๆเลยนะ เต็มๆอ่ะ เฮ้ย ข้างบนข้างล่างเพื่อน ข้างล่างนะ อันนี้ทางแปลกๆอะเพื่อน อ๋อโอเคข้างล่าง โอ้ my god โอ้อันนี้ไม่ต้องถอยแล้วมั้ง อันนี้แม่งเสียบเลยมั้ง เสียบ เสียบป้าเข้าให้ เสียบเลยป่ะเพื่อน นั่นไงเสียบเลยเห็นไหม ว่าแล้วมันเสียบเลยได้ครับ งานนี้ต้องเสียบเลยอย่างเดียว yes จบแล้วครับ Miner นะของScandinavia นี่ถ่ายป้ายด้วย ถ่ายให้ติดป้ายซะหน่อย ติดป้ายติดรถ แหม ถึงบอกว่าโอ้แม่งติดเสาอีก <laughs> เสาบัง เอารถเอาป้ายอ่ะ เอา โอ้ไกลว่ะ ต้องถ่ายมุมเดียวกัน เหนื่อยตากล้องเหลือเกิน เอา นี่ได้ป้ายกับรถ โอเคครับ ปรับแสงให้มันเข้าตากรรมการหน่อย นี่มังกรสะท้อนแสงอย่างสวย แล้วก็ถ่ายให้ติดป้าย จัดไปนี่ไง Miner รอบที่ 8 หรือ 7 วะ 7 Miner โอเค เรียบร้อยแล้ว ครบครับ Achievement แรกใช่ไหมของอันนี้นะ ของScandinavia ครับ จบครับ เป็นของหนักแต่ว่าไม่ยากเท่าไหร่ เดี๋ยวรอบหน้าลองเปลี่ยนคันบ้างนะ Achievement นี้ก็ใช้ S เดี๋ยวรอบหน้าเราใช้ R บ้าง Scania R ถือว่าเป็นยังไง โอเคครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป